ท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายตงฮันเป็นท่าไม้ตายผสมที่มีวิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งกฎ เส้นทางแห่งปัญญา เส้นทางแห่งกาลเวลา เส้นทางแห่งความฝัน เส้นทางแห่งวารี เส้นทางแห่งเสียง และภูเขาตงฮันเป็นแกนกลาง เนื่องจากภูเขาตงฮันเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพ ท่าไม้ตายนี้จึงมีพลังใกล้เคียงกับท่าไม้ตายอมตะระดับ 9 ภายใต้การขยายพลังอำนาจจากร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าของฟางหยวน พลังอำนาจของมันจึงยิ่งน่าอัศจรรย์ ด้วยท่าไม้ตายนี้ ฟางหยวนสามารถทำลายท่าไม้ตายต่อเนื่องของเทพอมตะกลุ่มดาว และทำให้สถานการณ์เลวร้ายได้รับการแก้ไขทันที การแสดงออกของเทพอมตะกลุ่มดาวเปลี่ยนไป นางพยายามวิเคราะห์ท่าไม้ตายนี้ด้วยกำลังทั้งหมด ท่าไม้ตายนี้ดูเหมือนจะเป็นไพ่ตายของฟางหยวน มันเป็นที่มาของความมั่นใจของเขาที่จะสู้กับข้างั้นหรือ หลังจากวิเคราะห์อย่างคร่าวๆ ท่าไม้ตายนี้ประกอบด้วยเส้นทางแห่งกฎ เส้นทางแห่งปัญญา เส้นทางแห่งกาลเวลา เส้นทางแห่งความฝัน เส้นทางแห่งวารี เส้นทางแห่งเสียง และเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ เป็นเรื่องยากที่จะปิดกั้นมันได้อย่างสมบูรณ์ เส้นทางแห่งความฝันรับมือได้ยาก แม้วิญญาณอมตะเกราะแห่งความฝันจะเป็นเพียงวิญญาณอมตะระดับ 7 แต่เทพอมตะกลุ่มดาวก็ไม่มีวิธีปิดกั้นมัน ฟางหยวนมีความได้เปรียบในแง่ของเส้นทางแห่งความฝัน เขาเป็นตัวตนอันดับหนึ่งบนเส้นทางแห่งความฝันของโลกยุคปัจจุบัน แหล่งที่มาของพลังอำนาจที่แท้จริงของท่าไม้ตายนี้คือภูเขาตงฮัน ฟางหยวนใช้เวลาและพลังงานไปมากเท่าใดในการคิดค้นท่าไม้ตายนี้ เทพอมตะกลุ่มดาววิเคราะห์อยู่ในใจ ขณะที่นางรู้สึกหมดสิ้นหนทาง ระบบการต่อสู้ใหม่ที่นางอุตสาหะและพากเพียรสร้างขึ้นมาถูกทำลายโดยฟางหยวนในพริบตา ไม่ว่าท่าไม้ตายต่อเนื่องของนางจะฉลาดเพียงใด แต่ท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายแห่งตงฮันของฟางหยวนยังเหนือกว่า และสามารถทำลายมันได้โดยตรง ผลลัพธ์ของการเผชิญหน้าระหว่างเทพแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในวิธีการบ่มเพาะ และวิธีการจัดการปัญหาของเทพแต่ละคน เทพอมตะกลุ่มดาวรู้สึกว่า ฟางหยวนทุ่มเทเวลาและพลังงานในการคิดค้นท่าไม้ตายใหม่มากกว่านาง แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้น ในชีวิต 500 ปีของฟางหยวน สิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หลังจากฟางหยวนได้รับข้อมูลจากการขโมยความลับสวรรค์ เขาจึงใช้มันเป็นข้อมูลอ้างอิงเพื่อสร้างท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายแห่งตงฮัน ขั้นตอนการสร้างท่าไม้ตายของเขาง่ายดายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีวิญญาณสติปัญญาระดับ 8 มันมอบแรงบันดาลใจที่ถูกต้องให้เขา ดังนั้นเขาจึงไม่เสียเวลาติดอยู่ในทางตัน อย่างไรก็ตาม ท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายแห่งตงฮันเป็นเพียงท่าไม้ตายอมตะกึ่งระดับ 9 เพราะมันไม่ได้ใช้วิญญาณอมตะระดับ 9 กลุ่มดาว เจ้าสามารถจัดการท่าไม้ตายนี้หรือไม่ ฟางหยวนยิ้มขณะบินเข้าหาเทพอมตะกลุ่มดาวอย่างใจเย็น เทพอมตะกลุ่มดาวล่าถอยและพยายามรักษาระยะห่างจากฟางหยวน เป็นเรื่องยากที่จะสร้างระบบการต่อสู้ ท่าไม้ตายต่อเนื่องที่เทพอมตะกลุ่มดาวสร้างขึ้นประณีตงดงาม มันเป็นระบบการต่อสู้ใหม่ของนาง แต่มันกลับถูกทำลายด้วยท่าไม้ตายเดียวของฟางหยวน นี่ทำให้ท่าไม้ตายต่อเนื่องสามท่าของเทพอมตะกลุ่มดาวกลายเป็นเรื่องตลก ด้วยธรรมชาติแล้ว นี่ไม่ได้หมายความว่า ความพยายามของเทพอมตะกลุ่มดาวจบลงอย่างเปล่าประโยชน์ หากในอนาคตนางได้รับวิญญาณอมตะระดับ 9 บนเส้นทางแห่งดวงดาว พลังอำนาจของระบบต่อสู้นี้จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และสามารถอดทนต่อท่าไม้ตายผสมของฟางหยวน ท้ายที่สุด รากฐานของระบบต่อสู้ก็ยังเป็นวิญญาณอมตะที่สร้างมันขึ้นมา ในการแข่งขันระหว่างเทพ วิญญาณอมตะระดับ 9 มีความสำคัญ หากไม่มีวิญญาณอมตะระดับ 9 พวกเขาจะแข่งขันกันด้วยแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพ ในแง่นี้ เทพอมตะตะวันเดือดครอบครองทะเลเลือดที่ไม่สมบูรณ์ เทพอมตะกลุ่มดาวครอบครองภูเขาตำรา แดนจิต และประตูแห่งชีวิตและความตาย ฟางหยวนครอบครองภูเขาตงฮัน หุบเขาเหล่าโป แม่น้ำหวนคืน เมืองจิ๋ว แดนหู ทะเลหลอมรวม ทะเลมนุษย์ และกำแพงเฉียนคุนที่ไม่สมบูรณ์ เมื่อรากฐานมั่นคงและยากต่อการตัดสินผลลัพธ์ ระบบการต่อสู้จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการตัดสินผลแพ้ชนะ ฟางหยวน เจ้ามีความสามารถที่น่าตกใจจริงๆ ท่าไม้ตายของเจ้าทรงพลังและลึกลับมาก มันยากที่จะปิดกั้น แต่ข้าก็มีท่าไม้ตายใหม่เช่นกัน เชิญพิจารณา เทพอมตะกลุ่มดาวเขย่าตะเกียงที่อยู่ในมือ ฟางหยวนกระตุ้นใช้เกราะหวนคืนทันที แม่น้ำหวนคืนฟื้นตัวขึ้นแล้ว ท่าไม้ตายอมตะเกราะหวนคืนก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน เมื่อแดนจิตถูกใช้งาน สนามรบก็กลายเป็นมืดลง แดนจิตราวกับเป็นแหล่งกำเนิดแสงเพียงแห่งเดียวในสถานที่แห่งนี้ อย่างไรก็ตามมันกลับปล่อยแรงดึงดูดลึกลับออกมา ระยะการโจมตีของมันกว้างมาก ฟางหยวนถูกโจมตีโดยตรง อารมณ์ของเขาถูกดูดซับโดยแดนจิต ฟางหยวนรีบใช้ท่าไม้ตายอมตะสงบและมั่นคงทันที แต่ยังไม่สามารถปิดกั้นท่าไม้ตายนี้ เขาใช้วิธีอื่นร่วมด้วย แต่พวกมันไม่มีประโยชน์เช่นกัน นี่ทำให้การแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไป แรกเริ่มมีเพียงอารมณ์เท่านั้นที่ถูกดึงออกไป แต่หลังจากนั้น ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาของเขาก็ถูกดึงออกไปเช่นกัน ท่าไม้ตายของเทพอมตะกลุ่มดาวทรงพลังมาก นอกจากการดึงอารมณ์ มันยังสามารถดึงร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญา นี่เป็นการลดรากฐานบนเส้นทางแห่งปัญญาของเป้าหมายอย่างถาวร เมื่ออารมณ์ของข้าถูกดึงออกไป จิตใจของข้าจะกลายเป็นว่างเปล่า มันไม่ใช่เรื่องยากที่เทพอมตะกลุ่มดาวจะเติมเต็มและควบคุมอารมณ์ของข้า ฟางหยวนรู้สึกว่าสถานการณ์กำลังจะกลายเป็นเลวร้าย ระหว่างกระบวนการทั้งหมด เกราะหวนคืนของเขาไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆทั้งสิ้น เห็นได้ชัดว่าท่าไม้ตายนี้ละเอียดอ่อนมาก และไม่ถือเป็นการโจมตี ดังนั้นมันจึงไม่กระตุ้นการทำงานของเกราะหวนคืน ในความเป็นจริง เทพอมตะกลุ่มดาวสร้างท่าไม้ตายนี้ขึ้นมาเพื่อต่อต้านเกราะหวนคืนโดยเฉพาะ และนางก็ทำสำเร็จ ความพยายามในการดัดแปลงท่าไม้ตายเกราะหวนคืนของฟางหยวนกลายเป็นศูนย์เปล่า ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ ฟางหยวนก็สูญเสียร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาไป100ร่องรอย เขาใช้วิธีป้องกันหลายท่า แต่กระทั่งวิญญาณอมตะเกราะแห่งความฝันก็ยังไร้ประโยชน์ หลังจากทั้งหมด แกนกลางของท่าไม้ตายนี้คือแดนจิต มันถือเป็นท่าไม้ตายอมตะกึ่งระดับ9ที่ถูกขยายพลังอำนาจด้วยร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญา วิญญาณอมตะเกราะแห่งความฝันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า มันไม่แข็งแกร่งพอที่จะป้องกันสิ่งนี้ เกราะหวนคืนอยู่ในระดับเดียวกันและแข็งแกร่งพอ แต่มันไม่มีประโยชน์ในสถานการณ์นี้ ฟางหยวนมีทางเลือกอื่นเช่น เขาสามารถใช้ท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายแห่งตงฮัน เพื่อทำลายท่าไม้ตายของฝ่ายตรงข้าม แต่เขากลับรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันไม่ใช่ความตั้งใจของเขาที่จะต่อสู้อย่างดุเดือดกับเทพอมตะกลุ่มดาว มิฉะนั้นความสูญเสียของทั้งสองจะทำให้เทพอมตะตะวันเดือดได้รับประโยชน์ นอกจากนี้ ฟางหยวนก็ไม่ต้องการต่อสู้กับเทพอมตะกลุ่มดาว สิ่งที่เขาต้องการคืออาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ ความคิดพุ่งชนกันในหัวของฟางหยวนด้วยความเร็วสูง หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจ เขาลอบใช้ท่าไม้ตายอมตะตาข่ายสวรรค์ ท่าไม้ตายอมตะตาข่ายสวรรค์รวมกับท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ วิญญาณอมตะตะข่ายสวรรค์เป็นวิญญาณอมตะระดับ9พลังป้องกันของมันสูงกว่าพลังโจมตีของแดนจิต ไม่มีสิ่งใดได้รับอนุญาตให้ทะลวงผ่านตาข่ายสวรรค์ การดูดอารมณ์ของฟางหยวนหยุดลงทันที นี่ทำให้เทพอมตะกลุ่มดาวต้องอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าก็คือ ไม่มีกลิ่นอายของวิญญาณอมตะระดับ 9 รั่วไหลออกมา เนื่องจากมันถูกปกปิดไว้ด้วยท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ เทพอมตะกลุ่มดาวสมกับเป็นเทพอมตะกลุ่มดาว หลังจากแลกเปลี่ยนกระบวนท่าเพียงไม่กี่ครั้ง นางก็บังคับให้ฟางหยวนใช้วิญญาณอมตะตาข่ายสวรรค์ระดับ 9 ด้วยวิธีนี้ ท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์จึงต้องแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ แต่เทพอมตะกลุ่มดาวเป็นฝ่ายที่รู้สึกแย่ยิ่งกว่า ก่อนหน้านี้นางไม่สามารถปิดกั้นการโจมตีของท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายแห่งตงฮัน และตอนนี้ฟางหยวนยังสามารถต่อต้านท่าไม้ตายที่ใช้แดนจิตเป็นแกนกลางของนาง นี่หมายความว่านางไม่สามารถต่อสู้กับเขาโดยตรง ฟางหยวนมีวิธีบนเส้นทางแห่งปัญญาที่ไม่ด้อยกว่าข้างั้นหรือ เทพอมตะกลุ่มดาวรู้สึกสงสัย ฟางหยวนเป็นฝ่ายได้เปรียบ และในที่สุดเขาก็มีโอกาสจัดการกับอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ เขาไม่ได้โจมตีเทพอมตะกลุ่มดาว เขาเพียงป้องกันตัวและมุ่งเป้าไปที่อาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์เท่านั้น วิธีการของเขาไม่ใช่สิ่งใด นอกจากใช้ท่าไม้ตายอมตะเปลี่ยนเป็นกายาแห่งความฝัน อาณาจักรแห่งความฝันทั่วไปจะถูกเปลี่ยนเป็นกายาแห่งความฝันด้วยท่าไม้ตายนี้ อย่างไรก็ตาม มันกลับไร้ประโยชน์ต่อหน้าอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ ไม่เพียงเท่านั้น อาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ในร่างสัตว์อสูรยังถูกกระตุ้น พวกมันโกรธและพุ่งเข้าหาฟางหยวนอย่างบ้าคลั่ง อาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์เหล่านี้เต็มไปด้วยเจตจำนงสวรรค์ ขณะเดียวกัน ท่าไม้ตายอมตะเปลี่ยนเป็นกายาแห่งความฝัน คือการเปลี่ยนอาณาจักรแห่งความฝันเป็นร่างมนุษย์ ที่มีเจตจำนงมนุษย์เป็นแกนกลาง นี่หมายความว่าข้าต้องกำจัดเจตจำนงสวรรค์ทั้งหมดออกไปก่อน หลังจากเรียนรู้เรื่องนี้ ฟางหยวนก็กระตุ้นใช้ท่าไม้ตายอมตะสลายเจตจำนงสวรรค์ เขาเคยใช้ท่าไม้ตายนี้จัดการเจตจำนงสวรรค์ในอาณาจักรแห่งความฝันมาก่อน และผลลัพธ์ของมันก็ไม่ธรรมดา แต่คราวนี้แม้มันจะได้ผล แต่มันกลับมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงกว่า ฟางหยวนรู้สึกปวดใจเมื่อเห็นอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์หดตัวลงอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนการกำจัดเจตจำนงสวรรค์จะใช้ไม่ได้กับอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ ฟางหยวนตระหนักว่า เจตจำนงสวรรค์และความหมายที่แท้จริงบนเส้นทางสวรรค์พัวพันกันอยู่ในอาณาจักรแห่งความฝันเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง มันยากที่จะแยกพวกมันออกจากกัน อย่างไรก็ตาม ฟางหยวนยังมีวิธีจัดการเรื่องนี้ ในเวลาต่อมา เขาก็นำร่างแยกบนเส้นทางแห่งความฝันออกมา เมิ่งชิวเจินเข้าสู่อาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ทันที เทพอมตะกลุ่มดาวถอนหายใจและรู้สึกกังวลเล็กน้อย ความแข็งแกร่งที่ฟางหยวนเปิดเผยออกมาทำให้นางค่อนข้างประหลาดใจ เขาสามารถคว้าอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ไปต่อหน้านาง ตะวันเดือด เจ้าจะดูอยู่เฉยๆ และปล่อยให้เทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ดูดซับอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์เหล่านี้ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้เขางั้นหรือ เทพอมตะกลุ่มดาวติดต่อเทพอมตะตะวันเดือด ไม่อย่างแน่นอน เทพอมตะตะวันเดือดปรากฏตัวในที่สุด ตั้งแต่ฟางหยวนเข้าสู่สวรรค์จิตวิญญาณ เทพอมตะตะวันเดือดก็เฝ้ามองเขาอย่างใกล้ชิด เมื่อฟางหยวนต่อสู้กับเทพอมตะกลุ่มดาว เทพอมตะตะวันเดือดรู้สึกมีความสุข เพราะเขาจะเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์ แต่หลังจากไม่นาน เขากลับรู้สึกกังวลเล็กน้อยว่าฟางหยวนจะไม่สามารถต่อต้านการโจมตีของเทพอมตะกลุ่มดาว และพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว หากฟางหยวนไม่สู้ ข้าจะช่วยเขาเล็กน้อย เทพอมตะตะวันเดือดเตรียมตัวช่วยเหลือฟางหยวน แน่นอนว่าเขาไม่ได้มีเจตนาดี ประการแรก หากฟางหยวนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ มันจะเป็นประโยชน์ต่อเทพอมตะตะวันเดือด หลังจากทั้งหมด วังสวรรค์ยังคงเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ประการที่สอง เทพอมตะตะวันเดือดต้องการให้ฟางหยวนและเทพอมตะกลุ่มดาวต่อสู้กัน ดังนั้นเขาจึงต้องช่วยฟางหยวนเพื่อทำให้มันกลายเป็นการต่อสู้ยืดเยื้อ ข้ามีหินวิญญาณอมตะจากอี้ฉีจือ ข้าสามารถเติมพลังงานอมตะ แต่การต่อสู้จะทำให้พลังงานอมตะของพวกเขาลดลงอย่างมาก เทพอมตะตะวันเดือดคิดเช่นนี้ในเวลานั้น เขาคิดไม่ผิด มันสมเหตุสมผล มันเป็นเพียงว่าเขาไม่รู้ความจริง เขาครอบครองเพียงข้อมูลที่เขาได้รับเท่านั้น แต่ในไม่ช้าเทพอมตะตะวันเดือดก็ต้องตกใจ เมื่อเทพอมตะกลุ่มดาวกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เขาไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ ในความรู้สึกของเขา ฟางหยวนเป็นเทพบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม แม้เขาจะมีความสามารถ แต่พลังงานอมตะของเขามีน้อยที่สุด แล้วเขาจะได้เปรียบได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น เขากระทั่งทำให้เทพอมตะกลุ่มดาวต้องร้องขอความช่วยเหลือจากเทพอมตะตะวันเดือด เทพอมตะตะวันเดือดเห็นการต่อสู้ทั้งหมด หลังจากประหลาดใจ เขารู้สึกว่ามันสมเหตุสมผล ท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายแห่งตงฮันสร้างความประทับใจให้เขา ฟางหยวนใช้ภูเขาตงฮันเป็นแกนกลางของท่าไม้ตาย ซึ่งสามารถทำลายระบบการต่อสู้ที่ไม่สมบูรณ์ของเทพอมตะกลุ่มดาว มันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ฟางหยวนจะได้รับชัยชนะ แท้จริงแล้วเทพอมตะตะวันเดือดไม่ได้กังวลมากนัก ตรงข้าม เขารู้สึกโล่งใจเล็กน้อย และรู้สึกต้องการสำรวจรากฐานของฟางหยวนต่อไป เหตุผลงั้นหรือ เพราะฟางหยวนขาดพลังงานอมตะ และรั้งท้ายในการแข่งขันปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อม แล้วเขาจะใช้เวลาที่เหลือทำสิ่งใด แน่นอนว่ามันต้องเป็นการคิดค้นท่าไม้ตายใหม่ๆ เทพอมตะตะวันเดือดเข้าใจแล้ว ดังนั้นเขาก็ใช้เวลาเหล่านั้นในการคิดค้นท่าไม้ตาย นี่เป็นความคิดที่ดูสมเหตุสมผลในสายตาของเทพอมตะตะวันเดือด เขาสบายใจขึ้นมาก เพราะท่าไม้ตายของฟางหยวนใช้แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพเป็นแกนกลาง ดูเหมือนฟางหยวนจะไม่มีวิญญาณอมตะระดับ 9 ดังนั้นเขาจึงใช้แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพเป็นแกนกลางของท่าไม้ตาย เทพอมตะตะวันเดือดอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉา ฟางหยวนครอบครองแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพจำนวนมาก เทพอมตะกลุ่มดาวก็มีไม่น้อยเช่นกัน แต่เทพอมตะตะวันเดือดมีเพียงหนึ่งเดียว และมันยังไม่สมบูรณ์ เขาต้องการแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพ เทพอมตะตะวันเดือดเฝ้ามองการต่อสู้อยู่อย่างเงียบๆ เมื่อเขาเห็นท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายแห่งตงฮัน จิตใจของเขาก็สงบลง เขารู้สึกว่าฟางหยวนยังสามารถไปต่อ ท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งปัญญาที่ใช้แดนจิตเป็นแกนกลางของเทพอมตะกลุ่มดาวอยู่ในความคาดหมายของเทพอมตะตะวันเดือด แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าฟางหยวนจะมีวิธีป้องกันสิ่งนี้ ท่าไม้ตายอมตะเกราะหวนคืนของฟางหยวนทำให้เทพอมตะตะวันเดือดรู้สึกปวดหัว เขาต้องเค้นสมองคิดค้นวิธีบนเส้นทางแห่งโชคเพื่อตอบโต้มัน แต่เขาไม่คิดว่าฟางหยวนจะยังซ่อนวิธีการป้องกันอื่นที่แข็งแกร่งกว่าเกราะหวนคืนเอาไว้ การแสดงของฟางหยวนเหนือความคาดหมายของเทพอมตะตะวันเดือดไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้เขาจึงรู้สึกตื่นตัว เทพอมตะกลุ่มดาวไม่สามารถทำลายการป้องกันของฟางหยวน เทพอมตะตะวันเดือดก็เช่นกัน ข้าไม่คิดว่าเขาจะมีความสำเร็จบนเส้นทางแห่งปัญญาถึงระดับนี้ ในช่วงเวลาสั้นๆ เจ้าสามารถคิดค้นและดัดแปลงท่าไม้ตายได้มากมาย เทพอมตะกลุ่มดาวเข้าสู่สนามรบและยกย่องฟางหยวน นี่เป็นเรื่องจริง ฟางหยวนขโมยความลับสวรรค์และครอบครองวิญญาณสติปัญญา ด้วยร่างทารกอมตะ มันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะสร้างท่าไม้ตายผสม ข้อดีเพียงข้อเดียวของสิ่งนี้ก็สามารถทำให้เทพคนอื่นๆ รู้สึกอิจฉาได้แล้ว แต่ตอนนี้ ข้อดีทั้งหมดกลับถูกซ่อนและเก็บไว้โดยฟางหยวน กระทั่งตัวเขาเองก็ยังรู้สึกว่ามันน่ากลัว อย่างไรก็ตาม ท่าไม้ตายอมตะคลื่นเสียงฝันร้ายแห่งตงฮัน และท่าไม้ตายอมตะตาข่ายสวรรค์ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกำไรล่าสุดของเขาเท่านั้น เขาเลือกใช้พวกมันเพราะเขารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์ หลังจากทั้งหมด ฟางหยวนมีท่าไม้ตายอมตะระดับใกล้เคียงกันกับพวกมันอย่างน้อย 10 ท่า ในแง่นี้ ท่าไม้ตายอมตะขโมยความลับสวรรค์และวิญญาณสติปัญญาช่วยเขาได้มาก มันทำให้เขามีทางเลือกมากมาย แน่นอนว่าคนนอกไม่สามารถมองเห็นความจริงได้ผ่านการแสดงออกของฟางหยวน เมื่อเผชิญหน้ากับเทพอมตะตะวันเดือด ฟางหยวนขมวดคิ้วและก่นเสียงเย็น ข้าต้องได้รับอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์เหล่านี้ ตะวันเดือด เจ้าต้องการหยุดข้างั้นหรือ เจ้าไม่อยากเห็นอีกหรือว่า ระหว่างวังสวรรค์กับข้า ฝ่ายใดจะแข็งแกร่งกว่ากัน เทพอมตะตะวันเดือดมองฟางหยวนด้วยความรู้สึกซับซ้อน ในมุมมองของเขา หากเปรียบเทียบ วังสวรรค์และเทพอมตะกลุ่มดาวเป็นภัยคุกคามมากกว่าฟางหยวนจริงๆ เหตุผลเป็นเพราะฟางหยวนขาดพลังงานอมตะ เขาเพิ่งกลายเป็นเทพและไม่มีรากฐานของตนเอง เขายังรั้งท้ายในการแข่งขันปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อม ทุกอย่างชัดเจนมาก แม้ฟางหยวนจะดูทรงพลังและสามารถกำราบเทพอมตะกลุ่มดาว แต่ในความเป็นจริง เขาเพียงอาศัยความแปลกใหม่ของท่าไม้ตายเท่านั้น เขามีพลังงานอมตะมากเท่าใด เขาจะต่อสู้ยืดเยื้อได้นานเพียงใด ในความคิดเห็นของเทพอมตะตะวันเดือด สถานการณ์ของฟางหยวนดูไม่ดีนัก แม้ฟางหยวนจะอ่อนแอกว่า แต่เทพอมตะตะวันเดือดยังต้องหยุดเขา และยืนอยู่เคียงข้างเทพอมตะกลุ่มดาวในเวลานี้ เหตุผลเป็นเพราะฟางหยวนต้องการอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ สิ่งนี้ไม่ได้รับอนุญาต หากฟางหยวนดูดซับอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ทั้งหมด เขาจะแข็งแกร่งขึ้นและสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ในการแข่งขันระหว่างเทพ นี่คือสิ่งที่เทพอมตะตะวันเดือดไม่ต้องการเห็น เทพอมตะตะวันเดือดรู้สึกว่า วังสวรรค์และเทพอมตะกลุ่มดาวเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา แต่เขาก็ต้องหยุดฟางหยวนที่อ่อนแอที่สุดจากการขึ้นสู่บัลลังก์แห่งอำนาจ ดังนั้นเขาจึงต้องเข้าร่วมในการต่อสู้ ภายนอก เขากำลังช่วยเทพอมตะกลุ่มดาว แต่ในใจเขาพยายามทำให้เทพอมตะกลุ่มดาวและฟางหยวนใช้พลังงานอมตะของพวกเขาเพื่อรักษาความได้เปรียบของตนเอง นี่เป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับเขา ด้วยการเข้าร่วมของเทพอมตะตะวันเดือด สถานการณ์เปลี่ยนไปทันที ฟางหยวนเริ่มถูกปราบปราม แน่นอนว่าสถานการณ์นี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ฟางหยวนต้องการเก็บวิธีการส่วนใหญ่ของเขาเอาไว้ เขาไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมด การต่อสู้ระหว่างสามเทพทำให้สวรรค์พิภพสั่นสะเทือน ผู้อมตะทุกคนในห้าภูมิภาคต่างเงยหน้าขึ้น และเฝ้ามองการต่อสู้ด้วยความกังวล ไม่ดีแล้ว สถานการณ์ของท่านผู้นำไม่ดีนัก ดี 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 ในที่สุดปีศาจฟางหยวนก็ถูกลงโทษ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าบรรพชนตะวันเดือดจะร่วมมือกับวังสวรรค์ วังสวรรค์คิดถูกที่ไม่พยายามสร้างปัญหาให้กับบรรพชนตะวันเดือดของข้า ความสามารถในการทำให้เทพอมตะตะวันเดือดช่วยนางได้อย่างง่ายดายพิสูจน์ว่า เทพอมตะกลุ่มดาวเป็นตัวตนอันดับหนึ่งบนเส้นทางแห่งปัญญาตลอดกาล ผู้อมตะระดับ 8 เข้าใจสถานการณ์อย่างค่อนข้างชัดเจน พวกเขาเห็นฟางหยวนถูกสะกดข่ม นี่ทำให้การแสดงออกของผู้อมตะแห่งทะเลตะวันออกกลายเป็นเคร่งขรึม ขณะที่ผู้อมตะของภาคกลางและภาคเหนือต่างชื่นชมยินดี เสียงระเบิดดังขึ้นอย่างไม่รู้จบสิ้น สถานการณ์ของฟางหยวนไม่ดีนัก แต่จิตใจของเขากลับสงบมาก แม้สองเทพจะร่วมมือกัน แต่เนื่องจากร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าที่ขัดแย้ง พวกเขาจึงทำได้เพียงผลัดกันโจมตีเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งสองยังหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ไม่มีฝ่ายใดยินดีให้อีกฝ่ายสร้างเขตแดนอมตะ หากปราศจากภัยคุกคามจากเขตแดนอมตะ ฟางหยวนก็สามารถตัดสินใจที่จะต่อสู้หรือล่าถอย สิ่งสำคัญที่สุดคือ เมิ่งฉิวเจิ้นอยู่ในอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์แล้ว และมีความก้าวหน้าที่ดี เนื่องจากการแบ่งปันความสำเร็จระดับร่างหลักกับร่างแยก ฟางหยวนจึงสามารถสัมผัสได้ถึงความสำเร็จบนเส้นทางสวรรค์ที่ยกระดับขึ้นอย่างช้าๆ ฟางหยวนจำเป็นต้องรักษาสถานการณ์นี้เอาไว้ แพ้หรือชนะเป็นเพียงเรื่องผิวเผิน ผลประโยชน์สำคัญที่สุด หากต้องเลือกระหว่างเกียรติยศและผลประโยชน์ ฟางหยวนจะเลือกอย่างหลังโดยไม่ลังเล นี่คือสถานการณ์ปัจจุบัน เขาสามารถตอบโต้เทพทั้งสอง แต่มันจะไม่มีประโยชน์ใดเมื่อเขาไม่สามารถฆ่าคนเหล่านั้น ในทางกลับกัน มันจะทำให้เทพทั้งสองร่วมมือกันมากขึ้น สำหรับการสนับสนุนและขวัญกำลังใจของผู้อมตะทั้งห้าภูมิภาค ฟางหยวนไม่สน แม้ฟางหยวนจะพ่ายแพ้อย่างน่าสังเวชในวันนี้ แต่ผู้อมตะทั้งห้าภูมิภาคก็ยังไม่สามารถเอาชนะเขา พวกเขายังต้องเกรงกลัวและเคารพฟางหยวนต่อไป ตราบเท่าที่ฟางหยวนไม่ตาย ตระกูลฟาง กองกำลังมนุษย์กลายพันธุ์ หรือกองกำลังของทะเลตะวันออกจะเข้าร่วมกับฝ่ายอื่นงั้นหรือ พวกเขายังต้องติดตามฟางหยวน มันเป็นเพียงว่าพวกเขาจะรู้สึกกังวลกับอนาคตของตนเองมากขึ้นเท่านั้น แต่ความกังวลของตัวละครรองเหล่านี้เกี่ยวข้องกับฟางหยวนอย่างไร ฟางหยวนไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ตัวละครรองเหล่านี้เป็นเพียงทรัพยากรและเครื่องมือในสายตาของฟางหยวน โลกของผู้ใช้วิญญาณถูกปกครองโดยผู้แข็งแกร่ง พวกเขาต้องพึ่งพาเหล่าเทพ แม้ฟางหยวนจะแพ้ แต่ตราบเท่าที่เมิ่งชิวเจินได้รับผลประโยชน์ เขาก็จะกลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การสูญเสียจะถือเป็นชัยชนะ แม้เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือดจะสามารถกำราบฟางหยวน มันก็ไม่ถือเป็นสิ่งใด ตราบเท่าที่ฟางหยวนยังมีชีวิตอยู่ และสามารถดูดซับอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์ทั้งหมด ชัยชนะของพวกเขาก็ไม่ต่างจากความพ่ายแพ้ ฟางหยวนรู้เรื่องนี้ เทพอมตะกลุ่มดาวก็เช่นกัน พันธมิตรระหว่างสองเทพไม่สามารถทำให้ฟางหยวนล่าถอย เขายังดูดซับความหมายที่แท้จริงจากอาณาจักรแห่งความฝันบนเส้นทางสวรรค์อย่างต่อเนื่อง เทพอมตะกลุ่มดาวกังวลมาก นางถ่ายทอดเสียงไปหาเทพอมตะตะวันเดือดด้วยความร้อนรน ตะวันเดือด หากเป็นเช่นนี้ เทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์จะประสบความสำเร็จ เจ้ายังลังเลสิ่งใดอยู่อีก เทพอมตะตะวันเดือดก่นเสียงเย็น กลุ่มดาว เจ้าตำหนิข้า แต่ไม่ใช่ว่าเจ้าก็ทำเช่นเดียวกันงั้นหรือ ใบหน้าของเทพอมตะกลุ่มดาวกลายเป็นมืดครึ้ม ข้าจะเตรียมท่าไม้ตายเพื่อค้นหาร่างแยกบนเส้นทางแห่งความฝันของฟางหยวนและพยายามกำจัดเขา